อรุณสายคนทุกคนเนี้ยกลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วงป้ายยาเม นั่นเองค่ะ หายกันไปนานเลยเพราะว่าเรามัวแต่ไปซุ่มทำ Webtoon นะสิ เฮ้ๆขอโทษนะคะ ที่หายไปนานเลย แต่ว่าจะพยายามกลับมาลงคลิปให้สม่ำเสมอนะ เรารีบเข้ามาสู่เนื้อเรื่องแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่า ทุกคนคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าทรัพยากรของเรามีไม่พอเนี่ย เหล่าผู้นำเขาจะทำยังไงกันนะ แล้วถ้าโลกของเรามีวายร้าย เหล่าผู้นำจะใช้ประโยชน์อะไรจากวายร้ายได้ล่ะ แล้วถ้าทรัพยากรไม่พอเนี่ย แล้วทำไมเราไม่ไปหาในต่างโลกล่ะ เอ๊ะ มันน่าสนใจไหมนะ ถ้าจะใช้วิธีนี้เพื่อให้โลกเราเนี่ยมีทรัพยากรหมุนเวียนต่อไปได้ แต่ถ้าเรื่องที่เราสามารถหาวิธีไปต่างโลกได้เนี่ย หลุดไปสู่สาธารณะก็คงจะเป็นเรื่องเดือดร้อนน่าดู แล้วทำไมเราไม่ใช้เหล่าวายร้ายที่เรามีให้เป็นประโยชน์กันล่ะ นั่นสินะ แล้วค่อยส่งคนของเราไปประกบนิดหน่อย แล้วก็หาวิธีที่ควบคุมเหล่าวายร้ายพวกนี้ แล้วให้เป็นผู้สำรวจทรัพยากร แค่นี้เราก็ไม่ต้องเสียกำลังคนเปล่า แล้วปฏิบัติการครั้งนี้มันก็จะเป็นความลับอีกด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวเลยทีเดียว ใช่ไหมล่ะ และหัวหน้าโปรเจกต์ในครั้งนี้ เธอมีชื่อว่าอแมนดา วอลเลอร์ บอกได้เลยว่าเจ๊กันนี่บัญชาการได้แบบแอบเหี้ยมอยู่นะ แต่โชคร้ายกลุ่มแรกที่ส่งไปดันขาดการติดต่อซะนี่สิ งั้นก็คงต้องเป็นกลุ่มที่2แล้วสินะ ที่จะต้องส่งไป ผู้โชคดีที่ถูกส่งไปได้แก่ คนแรกฮาร์ลีควิน 2 เดดช็อต 3 พีซเมเกอร์ 4 เคลแฟส 5 คิงชาร์กหรือเรียกว่านอนนานาอุเอ ฉลามจอมสวบสุดน่ารัก แต่ก็ไม่น่ารักหรอก มันแอบสยองสยองอยู่นั่นแหละ บอกได้เลยว่าถ้าใครดูDC เนี่ยบอกได้จริงๆนะว่า แบบไอ้เหล่าวายร้ายที่ฉันชื่นชอบที่มันดูเท่กว่าเหล่าฮีโร่ซะอีก ได้มา tag team กัน แล้วก็ต้องผจญภัยในต่างโลก ซึ่งก็บอกได้เลยว่าศัตรูเนี่ยก็อาจจะเป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่เคราะห์ซ้อนกรรมซ้อนจะเรียกไงดี เพราะกลุ่มแรกมีปัญหากลุ่ม2ก็เลยฝังระเบิดไว้ตรงท้ายทอย ถ้าไม่มาอยู่ในระยะของส่งสัญญาณ ตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ที่ระเบิด ทุกคนก็ทาดา หัวได้กระเด็นไปทางเลยจ้า นั่นแหละ ปัญหาก็คือเฮลิคอปเตอร์ตกจ้า ตกไปแล้วจ้า แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามได้ไง ทีมพีชีพมหาวายร้ายอิเซไค บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เราน่ะติดงอมแงมเลยนะอัพทุกวันพฤหัสถ้าอยากดูช่องทางถูกลิขสิทธิ์แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะหรืออะไรมากมาย ก็แนะนำเลยที่บิลิบิลินั่นเอง บอกได้เลยว่าเราติดสุดๆเลยล่ะตอนนี้ ทั้งเสียงพากย์ทั้งการออกแบบตัวละครคือแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว พี่โจ๊กเกอร์เราก็หล่อมากแถมเสียงพากย์ก็แบบดีสุด เราก็จะรอลุ้นนะคะ ว่าเขาจะมีบทอีกเมื่อไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมไปดูกันนะ วันนี้ก็คงหมดเวลาของเราแล้วสินะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าสงสัยว่าเรามัวแต่ไปซุ่มทำ Webtoon อะไรก็คลิกลิงก์ใต้ description บอกได้เลยว่า อย่าลืมไปอ่านให้หนูด้วยนะ หนูพยายามมากจริงๆกับโปรเจกต์นี้ ขอบคุณนะคะ บุยบุย